สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแคมป์นะครับผม แคมป์จับไม้ขุยตะไบนะครับผม เดี๋ยวเราแกะเลยนะครับผม น่าจะเป็นแคมป์นะครับผม อ่าบรรจุมาอย่างนี้นะครับผม อันประมาณนี้นะครับผม ที่ใช้แล้วก็ มาวางอันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะจะลองใช้ดูว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า อ่า แล้วเราก็ ขันตัวนี้ออกมานะครับผม น่าจะใช้ได้นะครับผมอ่า อ่า อ๋อกำลังดีเลยกำลังสวยนะครับผม อ่าเราก็ใส่ไปใส่เข้าไปลึกๆหน่อยนะครับผมอ่า เราก็ขัน อ่า อ่า ดูละไม้นี้เราก็จะใช้ตะไบขุยนะครับผมแล้วก็ขันออกมา จะมีสามขนาดนะครับผมอันเล็กอันกลางแล้วก็อันใหญ่ เดี๋ยวผมจะลอง จับอันเล็กก่อนดูซิมันจะทำงานง่ายหรือเปล่า เราจะทำจับตรงปลายนะครับผม อ่าสมมตินี้ผมจับไม้โอเคแล้วก็ตะไบตะไบอย่างนี้อ่าโอเคใช้ได้ ต่อไปจับอันกลางนะครับผม จะได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> น่าจะได้นะครับผม ยังเหลือเหลือเหลืออยู่ อ๋อแต่มันจับได้ไม่ลึก อ่ากลางก็จับได้นะครับผม ตะไบตะไบตะไบคุยอ่า ไปลองจับอันใหญ่นะครับผม ใหญ่ อ่า อันใหญ่ก็จับได้นะครับผมอ่าก็ใช้ได้นะครับผมตะไบตะไบตะไบนี้ผมจะมาทำดากขุยนะครับผมถ้าไม่มีตัวนี้มันจะทำโอ้แต่มันโยกไปโยกมาจับไม่ค่อยแน่น เราต้องขันแน่นๆขันแล้วก็ยังโยกนะครับผม ขันแน่นอีกหน่อย พื้นที่มันเล็กไปหน่อยนะครับผมเราต้องขันตรงกลางนะครับผม ถ้าตรงนี้ไม่โยกอ่ะยังโยกอยู่ ถ้าโยกอยู่จะใช้ไม่ได้นะครับผมตะไบไม่ได้ แต่เนี้ยน่าจะไม่โยก ซื้อตัวใหญ่ดีฝ่านะครับผมแต่ตัวใหญ่มันแพง ผมเลยซื้อตัวเล็กมา โอ้ ต้องหาอะไรรองนะครับผมขันแล้วก็หาอะไรมาลองอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ตะไบไม่งั้นก็ตะไบเบาๆนะครับผม ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม แต่จับไม่ค่อยอยู่นะครับผม แต่จับได้แต่จับไม่ค่อยอยู่ อ่าประมาณนี้นะครับผมแคมป์ ก็ลองต้องลองใช้ดูก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ